มื้อนี้เฮามาหาหยังก่อนล่ะ
มาหาเขียดจ้ะ
โอ้ยอีหลาอยากมาหาเขียดพะนะไปตาล่ำหลายอยากมาหาเขียดอีหลา
จ้ะ
ไปยายพาไป มาเจียม อีหลาสิก้นบ่
แม่นจ้ะ
เอาอีหลาไปก้นไปซั่นน่ะเบิ่งกันน่ะล่ะ ก้นหู้ใดล่ะ โอ้ยยากับมาน้ำกันนี่ล่ะ ห้อยเขาก้นเอาดิล่ะก้นเบิ่งกันน่ะมันสิมีบ่
น่าจะมีอีกอยู่จ้ะ
เนอะ
น่าจะมีอีกอยู่
ก้นมาทางพี่ เออ ลูกข่อยอยากก้นเขียดพะนะคือห้อยเขาก้นไม่ไหมอยู่ล่ะ ก้นเบิ่งกันน่ะ กวดเบิ่งกันน่ะมันมีบ่
เอานี่เด็กเขียด
ฮะพ่อเราบอก ใส่
นี่เลย
โอ้เห็นตามันนี่ลีตัวหลัง ตานี่ลีติลาแม่นบ่
นี
โอ้
่
โตบักไง <laughs> ก้นข้าวเดียวก็ได้เรา เอาก้นอีกเบิ่งกันน่ะล่ะ ป้าลูกข่อยหา
นี่ตัวหนึง
ฮะ มันยังจักโต เอาดิ้นเงียวเงียวอยู่นั่น โอ้ ได้สองตัว <laughs> หมดไปละ หมดไป
อีกตัวหนึงจ้ะ
ฮะ
อีกตัวหนึง
เอาหูเดียวมีสามตัวพุ่นติ
น่าจะแม่นจ้ะ
ป้าดหูเดียวมีสามตัวโลด มาสิหาเก้งใส่เจ้าล่ะหาปลารดกะเก้ง
เบิดแล้วจ้ะ
หมดแล้ว <laughs> อีกันน่ะล่ะ เป็นตามีบ่ ห้องใดน้อบ้านเป็นตามีบ่น้อล่ะ
มันก็เป็นแต่นี่เดี๋ยวลูกมางัดมันกันนะ เนี่ย
มาเทิงหยามาเทิงอาอายเราอยากมาหาเขียดมือนี่
งัดมันกันนะ
งัดเบิ่งกันน่ะล่ะ
นี่บ่
แม่ถ้าคุบเด้อ
แม่จะครบเด้อ
เอองัดเบิ่งลูก เอา
เอาเบิ่ง
เบิ่งกันน่ะแม่
เป็นตามีแกะมองสิ
หึ
ฮะ มึงดีๆลูกมึงดีๆนี่บ่
มีบ่ล่ะล่ะ เอ้าคือเป็นจะมีอันนี้
เอ้า
เอาคือว่ามีจักตัว
บ่มี
เอาคือว่ามีอะไรหามาละ หามา มองใดล่ะ
เป็นตามีอยู่
มองนี่เป็นตามี
มองใดเป็นจะมี
แม่ตามัน
ฮะ
ใส่
นี่ตามัน
เอ้านั่นแม่นอีหลี
ใส่ตามันละ
เหลี่ยมมึงมองอยู่
เนาะ ตาเหลี่ยมมองมองอยู่
ใส่กันแม่เบิ่งกันน่ะ
อยู่นี่นี่จ้ะ
ก็เห็นตามันอาย
ลุกลงไปแล้วลุกลงไปแล้ว
มันหลุดลงไปแล้วเอางัดงัดลางัด
เอาหนึ่งสอง
งัด ใช่ล่ะนี่บ่
นี่ป้า
ป้า
ว้ายแม่นอีหลี
ดมันจะได้ตื่นแม่เอาเร็ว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 ล่ะเอาแม่
ใส่ลูกเอาใส่
ป้าดโถก็ได้หลายแท้อาย
แม่ม
ป้าดโถ
กูน่ะ แม
โอ้ยมึงได้กูตัวแม่ไปแล้วแม่ไป
่
ข้างก้นไปแล้ว มันเราไปละ
บ่ท่านเบิดจะเหลือบักหลายเลย
เนี่ยบักลายยี่ติ ป้าดยี่หลาคืองัดเก่งแต่เมื่อนี่ ป้าดโทษลูกข่อยคือหาเกียรติเก่งแท้เอาเร็วเร็วงานได้บ่ล่ะ
ได้จ้าได้ได้
โอ้ยงานกับคุบเกียรติเก่ง <laughs> พาด หลุมเดียวได้จังบักหลายตีละ มาหาเขียดกับคนดัง หมอลำจะมาสิเก่งไทยละ หาเขียดกับเปลี่ยนลูกข่อย หมดไปละ
นี่นี่
มาแล้วจ้ะ
หมดแล้วว่าจันแล้วว่า
จกคักหลายลูกพ่อพ่อ
ยกคักหลายละเอาละไปเฮามันไปหั่นนี่
กลับแล้ว
ผู้แม่มันกันน่ะ
ว่าน่ะ ได้ทอกันนั่นล่ะ
ได้หลายตัวละเนาะไปเฮาไปอ้อมกันบ้านนี่จ้าไปเมียหันอายเฮาได้หลายแล้วอีละ จ้าพ่อได้อ้อมอยู่เนาะใส่ละงาอยู่ใส่ละ
ถือดีๆแน่
ฮะ
สิความ
<laughs> โอ้ย ไปแม่เฮามาเมียหันนี่
จ้าป้าป้า
โอ้ยห่อนคักห่อนคักบุญน้องอายไปก้อนเราพี่น้องเอ้ยถือครูไปย่ายเราไปไปแม่เฮาเมียหันนี่จ้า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 มื้อนี้เฮามาหาหยังก่อนละ
ป้าจ้าป้า
มาหาเขียดจ้ะ
โอ้ยอีหลาอยากมาหาเขียดพะนะไปแต่ล่ำหลายอยากมาหาเขียดอีหลา
จ้ะ
ไปย่ายพาไป มาเจียม อีหลาสิก้นบ่
แม่นจ้ะ
เอาอีหลาไปก้นไปสันน่ะเบิ่งกันน่ะละ ก้นหู้ใดล่ะ โอ้ยยากับมาน้ำกันนี่ล่ะ ห้อยเขาก้นเอาดิล่ะก้นเบิ่งกันน่ะมันสิมีบ่
อีกอยู่จ้ะ
เหรอ
อาจจะมีอีกอยู่
คนมาทางพี่ เออ ลูกข่อยอยากก้นเขียดพะนะคือห้อยเขาก้นไม่ไหมอยู่ล่ะ ก้นเบิ่งกันน่ะ ขวดเบิ่งกันน่ะมันมีบ่
เอานี่เด็กเขียด
ฮะพ่อเราบอก ใส่
นี่เด้
โอ้เห็นตามันนี่หลีตัวล่ะ ตานี่หลีติลาแม่นบ่
นี
โอ้
่
โตบักไง <laughs> ก้นข้าวเดียวก็ได้เรา เอาก้นอีกเบิ่งกันน่ะล่ะ ป้าลูกข่อยหา
ตัวนึง
ฮะ มันยังจักโต เอาดินเงียวเงียวอยู่นั่น โอ้ ได้สองตัว <laughs> หมดไปละ หมดไป
อีกตัวนึงจ้ะ
ฮะ
อีกตัวนึง
เอาหูเดียวมีสามตัวพุ่นติ
น่าจะแม่นจ้ะ
ป้าดหูเดียวมีสามตัวโลด มาสิหาเก้งใส่เจ้าล่ะหาปลารดกะเก้ง
แล้วจ้ะ
หมดแล้ว